สวัสดีครับ ก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับผมปั๊ม Lanna Sword วันนี้มีอะไรมา ก็เคยสัญญาไว้นะ แต่ก่อนเข้าเรื่องว่าสัญญาอะไรกันไว้ก็มาแนะนำก่อน แนะนำว่าว่าผมทำอะไรยังไงสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาดูนะสำหรับคนที่เข้ามาดูบ่อยๆก็น่าจะรู้แล้วว่าผมทำอะไรนะ <coughs> ก็ผมก็จะมีงานที่ผมรับก็จะมีงานลงรักนะ ก็มีขายดาบบ้างนะครับ ขายดาบบ้าง ดาบเก่านะ ดาบใหม่ไม่มีนะครับ แล้วก็รับซื้อด้วยนะครับ รับซื้อ ดาบเก่า ดาบใหม่ไม่ค่อยรับนะ ถ้าไม่สะดุดตาจริงๆนะ หรือใครมีก็ลองส่งรูปมา ไม่เอาอย่าว่ากันนะ ถ้าถูกใจก็รับ ดาบเก่านะครับ ดาบเก่าอะไรก็ส่งรูปมา ถ้าโอเคถูกใจก็รับซื้อนะครับ ก็งานหลังงานลงรักก็จะมีงานซ่อมดาบนะ นี่ งานซ่อมดาบ ทำหวายนะ อันนี้ก็ลูกค้าส่งมาซ่อมนะครับ ทำหวายทำฝัก อันนี้ก็รับหมดครบวงจรเลย นอกจากงานหลูบเงิน ไม่ได้รับ แต่แนะนำได้ว่าไปหลูบที่ใครยังไงนะ ก็ทักมาคุยกัน ก็ชื่อ Facebook นะ ชื่อ Facebook ผมมีลิงก์ไว้ตรงเนี้ย นะครับ ส่วนชื่อเพจนี่จะชื่อเหมือนช่องเลยนะ Lanna Sword นะ ก็ทักเข้ามาส่งรูปส่งอะไรกันง่ายกว่าทาง YouTube แล้วกันนะครับ ก็งานก็จะมีประมาณนี้สำหรับดาบที่ขายก็ มีดาบเก่าดาบอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้ก็เหลืออยู่ 2-3 เล่มที่ขายนะ ลองทักเข้ามาดูมาเดี๋ยวผมส่งรูปให้ถูกใจก็ซื้อไม่ถูกใจก็ไม่ว่ากันนะครับ ก็ประมาณนี้นะ เงินสดเงินผ่อนก็ลองคุยมานะ ผ่อนอย่าเกิน 2-3 เดือนนะ 3 เดือนว่านานไป 2 เดือนก็พอนะครับ จะผ่อนกี่งวดจะอะไรก็คุยกันได้ เอื้ออาทรสบายอยู่แล้วคุยง่ายนะ ก็วันนี้มีอะไรนะ ก็ที่ผ่านมานะครับ ก็จะเห็นว่าผมโชว์คลิปที่ดาบเข้ามาใหม่นะ รวมๆแล้วก็ประมาณ 30 กว่าเล่ม 30 ก็ขายไปเกือบหมดแล้ว ก็เหลือไม่กี่เล่ม แต่จะมีบางส่วนที่เก็บไว้นะ เก็บไว้นี่คือเก็บไว้เลย คือเก็บไว้กะจะไม่ขายนะ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ วันนี้มีมาโชว์ 3 เล่ม จาก 30 เล่มเลือกเก็บไว้แค่ 3 เล่มนะครับ เล่มอื่นที่เหลือก็ยังมีเก็บไว้รอขายอีกประมาณ 2 เล่มมั้งนะ 2 เล่มที่ไม่ได้ลงรูปลงอะไรนะ อันนี้ก็มาดูกันว่าไอ้ที่ผมเลือกเก็บอ่ะมันเป็นดาบอะไรยังไง มาดูเล่มแรกกันนะ เล่มแรก เป็นเล่มนี้นะ เดี๋ยวจะบอกว่าทำไมถึงเก็บพร้อมเหตุผลนะ เล่มแรกเดี๋ยวดูก่อนโอ้โหลงลักษณะเลยนะ นี่หวายเดิมครบหมดทุกเส้นนะครับหวายเดิมยังมีนะ นี่ นะครับหวายเดิมยังมีอยู่นะ ช่วงนี้มันดูโล่งๆไม่รู้หายไปหรือเปล่าแต่ไม่น่าหายน่าจะของเดิม ฝักก็มีรอยแตกแต่ก็มีซ่อมบำรุงมาตามกาลเวลานะครับ นี่เชือกก็เชือกเดิมตัวนี้มีรอยแตกนิดนึงอันนี้เดี๋ยวซ่อมได้นะครับ ด้ามก็ลงรัก หนาเลยนะครับ มาดูใบกันนะ เล่มนี้ ปลายโหนกนะเห็นโหนกชัดเจนอยู่ตรงนี้มีโหนกนิดๆนะครับ นี่ ปลายโหนก <coughs> ใบยาวนะ เดี๋ยวสัดส่วนก่อน ใบยาว21นิ้วกับอีก2หุนนะครับ ก็21นิ้วนิดๆนะ สันดาบ หนา9มิลนะครับสันดาบเป็นสันจั่วนะ สันจั่วแต่ไม่สูงมากจั่วตรงนี้แต่ถึงตรงนี้ก็นูนละนะ นี่นะ ใบไม่ได้ขัดผม มันเป็นสนิมดำๆนะผมไม่อยากขัดถ้าขัดแล้วมันจะขาวมันจะเอากลับคืนไม่ได้นะกว่าจะรอให้มันดำอ่ะ มีบางเล่มที่เผลอขัดไปอ่ะแล้วตอนนี้ทิ้งไว้อ่ะ มันก็ยังขาวเหมือนเดิมเลยมันขาวแต่ไม่ใช่ว่าขาวจนใหม่นะแต่มันขาวจนเฮ้ย กว่ามันจะดำได้ถึงขนาดนี้มันต้องใช้ระยะเวลามาเป็น 10-20 ปีนะ มันไม่ได้ผูกใช้งานมา10กว่าปีนะ20ปีนะแล้วอยู่ดีขัดออกหมดมันก็เสียดายความเก่า นี่น่าจะเห็นเนาะรอยบินนะ นี่มีรอยปะทะนะ ถ้านับกันจริงๆแล้วนะมีอยู่ 1 2 3 4 ประมาณ 4-5 รอยเล่มนี้นะ เล่มนี้ที่ชอบก็คือ1คือ ความสมบูรณ์นะครับแล้วก็2ก็คือมีร่องรอยจากการใช้งานนะดูใกล้ๆนะ รอยขนาดนี้เลยมีรอยเล็กรอยใหญ่นะ รอยใหญ่มีอยู่1จุด สันดาบไม่มีรอยนะสันไม่มีรอยสันเรียบ ใบ ไม่ดุ้งโอ้โห นี่น่าจะเหล็กดีบางเล่มถ้ามีรอยแบบนี้นะ ส่องดูอย่างเงี้ยใบจะคดเลยเพราะว่าเหล็กที่แข็งที่สุดมันอยู่ตรงคมนะแต่ตรงนี้เขาต้องทำให้อ่อนเห็นไหมที่เขาชุบอ่ะเขาจะชุบขอบมันคมอ่ะ ตรงคมใบอ่ะแสดงว่าเพื่อให้เหล็กที่อ่อนอ่ะซับแรงกระแทกแต่ความอ่อนของเหล็กมันก็จะได้มา มันก็ได้มาซึ่งความยืดหยุ่นดาบไม่หักแต่มันก็จะเสียอย่างหนึ่งก็คือ มันอาจจะบิดงอได้ถ้าเกิดมีแรงปะทะแรงๆนะ ก็เหมือนเหล็กมีความเหนียวอยู่อ่ะนั่นแหละ นะอันนี้ก็ประมาณนี้นะ นี่นะครับ เล่มนี้มีโหนกนะ ผ่านไปหนึ่งเล่มนะครับที่เก็บนะอันนี้จุดเด่นก็คือ ชอบทรงใบด้วยผมชอบปลายโหนกแล้วก็มันมีรอยประทะ ดาบเล่มนี้เป็นของทางไหนเหรอ เล่มนี้ผมยังไม่ได้ถามใครนะ อันนี้ผมสันนิษฐานนะ ผิดก็ ต้องขออภัยนะผมว่าจะเป็นน่าจะเป็นของลื้อนะ งานไทยลื้อนะครับงานไทยลื้อ โอเคงานไทยลื้อนะครับ มาอีกเล่มหนึ่ง ถ้าเกิดว่า ผมพูดผิดหรือเข้าใจผิดว่าถ้าเกิดไม่ใช่ไทยลื้อก็คอมเมนต์บอกกันได้นะคือ บางทีทุกเล่มผมต้องไปถามพวกพี่ ในวงการที่เขามีประสบการณ์อย่างนี้ไงบางทีเราก็ไม่รู้ทั้งหมดนะครับอันนี้ก็ บางเล่มก็เดาถูกบางเล่มก็เดาผิดนะ ก็อย่าว่ากันนะก็คือ คนเล่นมาก่อนคนที่ศึกษามาก่อนเขาย่อมมีความรู้มากกว่านะครับเราต้องยอมรับในเรื่องนี้ที่มาทำคลิปเนี่ย ไม่ใช่ว่าเอ้ยผมรู้หมดนะ แค่ผมทำคลิปผมอยากโชว์ดาบแล้วก็เป็นช่องทางที่ว่าเอ้ย บางทีอย่างเงี้ย คนเก็บดาบมีเป็นร้อยเป็นพันคนมีกี่คนที่เอามาโชว์ล่ะใช่ไหมเอาโชว์ในกลุ่มก็โชว์แค่รูปวันสองวันโพสต์นั้นก็หายไปแล้วหาไม่เจอแล้วเดี๋ยวอยู่ในคลิปมันหากันเจอง่ายกว่านะเพราะคนทำน้อยหรือใครจะมีอาจจะจุดประกายความคิดให้เอ้ยไปทำคลิปกันก็ได้นะ จะได้ดูดาบอะไรที่หลากหลาย นะครับเพราะว่าคนทำคลิปเกี่ยวกับดาบมันมีน้อยมาก ไม่เหมือนดาบซามูไรคลิปซามูไรเพียบเลย นะ มาอีกเล่มหนึ่งนะครับเล่มนี้ก็เก็บเหมือนกันแต่เล่มนี้ผมใส่เชือกไปใหม่เชือกเดิมเขาไม่มีมานะ ฝักเป็นฝักเดิมนะครับ ฝักเป็นฝักเดิมแต่หวายฝักเนี่ยเขาทำใหม่นะแต่ทำใหม่ได้ดีมากนะได้ดีมากพอสมควรเล่มนี้นะ เล่มนี้ ใบดาบค่อนข้างจะโค้งหน่อยนะดูจากฝัก รายละเอียดฝักฝักเป็นฝักเดิมนะครับแล้วก็ หวาย ฝักเป็นหวายใหม่แต่หวายด้ามเป็นของเดิมนะครับ หวายด้ามเดิมหมดเลยนะครับ ขนาดหวายไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่นะครับก็ประมาณ2มิลนะก็ถือว่าละเอียดระดับหนึ่งนะครับแต่ลงรักหมดเลย นะ โอเคใบนี้มีจุดเด่นอะไรตอนแรกจะขายแล้วเล่มนี้นะครับ ก็ โอ้โหเจ้าของเดิมเขาขัดมาซะขาวจั๊วะเลย ขัดเหมือนเอาหินเจียขัดหรือเปล่านี่แหละแต่เฮ้ยพอมาดูแล้วทรงใบมันก็สวยนะ นี่นะ ใบนี้ยาว23นิ้วสันหนา11มิลนะครับ23นิ้วนะ พอผมเอ้ย พอขัดแล้วใช่ไหมผมก็ วันนั้นฝนตก <laughs> ผมทิ้งไว้ไม่ได้อันนี้อะไรนะ ไม่ได้เอาใส่ฝัก ฝนตกกลับมาเปียกเอ้าโอ้โห ลายตีทบขึ้นเลย นี่ไม่รู้เห็นชัดไหม เนี่ยคราบน้ำฝน ลายตีทบเป็นเส้นๆเลยนะครับ มัน ตอนเปียกน้ำมันจะเห็นชัดกว่านี่นะ มันจะเป็นเส้นๆแต่ตอนนี้มันฟูขึ้นมาแล้วสนิมมันฟูขึ้นมาแล้ว นะ ก็เลยเฮ้ยเก็บดีกว่าถ้าเหล็กตีทบนี่ไม่ต่ำกว่า100 ปีแน่นอน สันเล่มนี้เป็นสันนูนนะครับสันนูน เล่มนี้เป็นงานไตนะถามมาละถาม 3-4 คนทุกคนตอบเป็นเสียงเดียวกันว่าเป็นแลวไต แลวนี่ เหมือนเป็นภาษาไทยไทยใหญ่คือแปลว่าดาบมั้งนะอันนี้เขาเรียกว่าแลวไต แลวไตเล่มนี้ยาวพอสมควร ยาวประมาณ23 นิ้วกับ1 หุนนิดนึงนะ เนี่ยเล่มนี้สวยมากนะเกือบขายไปแล้วเพราะความขัดมาจนขาวจั๊วเลยไม่เห็นร่องรอยความเก่าเลยคือถ้าไม่เอาไปบังเอิญโดนน้ำฝนเนี่ยคงขายไปละนะเล่มนี้ไม่มีโหนกนะ แลวไตนะครับบางคนเขาจะเรียกแลวไตนะ ด้ามก็สมบูรณ์มากนะแต่ด้ามไม่ยาวนะ เล่มนี้ ด้ามจะ11 นิ้วความจริงดาบยาว10ที่ผมเห็นส่วนใหญ่นะดาบยาว23 นิ้วนะผมมี23 นิ้วอยู่ประมาณ7เล่มนะ ดาบขนาดยาว23 นิ้วนะ25 นิ้วมีเล่มหนึ่ง24 นิ้วมี2เล่ม23 นิ้วมีอยู่7ทุกเล่มจะยาวกว่านี้หมดด้ามนะแต่เล่มนี้รู้สึกว่าสั้นนะแต่มันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรก็ยังถือว่าโอเคอยู่นะ โอเคนะเล่มนี้จุดเด่นก็คือบังเอิญเจอว่า มันเป็นเหล็กตีทบ พอเป็นเหล็กตีทบก็สันนิษฐานได้เลยว่า เห็นชัดไหมเนี่ยเป็นเส้นๆนะ สันนิษฐานได้ว่าเป็นดาบเก่าเลยนะ ทำจากเหล็กที่ถลุงในพื้นที่อาจจะเป็น อาจจะเป็นเหล็กเมืองหนองก็ได้นะใครจะรู้นะอันนี้ไม่ฟันธงนะ เพราะว่าถ้าเป็นงานไทยลื้อก็น่าจะมาจาก ทางฝั่งรัชฉานน่ะก็อาจจะเป็นเหล็กเมืองหนองนะ แต่เดี๋ยวต้อง เนื่องจาก เจ้าของเดิมขัดมาสักขาวจั๊วเลยเนี่ยขาวๆเนี่ยเขาขัดมาเนี่ย ผมก็เลยยังไม่ขัดสนิมออก <laughs> ทิ้งไว้ให้เป็นสนิมสักหน่อยนึง <coughs> ก็เดี๋ยวค่อยขัดมันก็จะได้มีร่องรอยสนิมหน่อยมันจะได้สมจริงหน่อยที่เป็นดาบเก่านะ ดูใกล้ๆนะครับ งานไตลื้อนะจุดเด่นก็คือนี่บังเอิญเจอ อันนี้รอยสนิมนะ รอยสนิมที่เป็นเส้นเพราะว่าเป็นดาบเก่าก็เลยเก็บไว้นะครับแล้วก็รูปทรงใบก็สวยด้วยยาว 23 นิ้ว ก็ถือว่าค่อนข้างหายากนะ ดาบเนี่ยที่ผมเห็นเขาลงขายกันอ่ะประมาณ100เล่มเนี่ย23 นิ้วก็ โผล่มาน้อยมากเลย 2-3 เล่มส่วนใหญ่ก็เป็น20 21เนี่ย โอเคนะครับสำหรับเล่มนี้นะ อันนี้เขาทำวิธีล็อกใบดาบได้ ผมไม่แน่ใจว่าใช่วิธีล็อกไหมนะนี่นะ เนี่ยตอนใส่ไปปุ๊บเนี่ย เห็นไหมดาบมันจะไม่ตรงพอดีนะแต่กดแบบเนี้ย พอกดแบบนี้มันจะล็อกแล้วก็ไม่ร่วงผมเจอแบบนี้ 3-4 เล่มแล้วไม่รู้ว่าใช่วิธีการ เป็นวิธีการที่เขาใช้ล็อกดาบติดกับใบไหมติดกับฝักไหมนะครับถ้าใครรู้ก็ รบกวนช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยแล้วกันนะ ผมเจอหลายเล่มแล้วผมมีอยู่นี่ประมาณ3เล่มอะที่ใช้วิธีล็อกแบบนี้ตอนแรกคิดว่ามันหลวมเฮ้ยทำไมมันหลวมอ้าวแต่เข้าไปแล้วเรากดลงแบบนี้อ้าว ไม่ร่วง เวลาจะปลดก็ดัน เห็นไหม ผมมีอยู่นะ ไม่รู้ดูไหนแล้วอีกเล่มหนึ่งอะนะ ว่างๆเดี๋ยวมาให้ดูเนี่ย เห็นไหมไม่ร่วง พอไม่ร่วงเสร็จแล้ว กดแบบนี้ขึ้นมาเลย นี่นะ นี่อาจจะเป็นวิธีการล็อกแต่ของลุงช่วยนะดาบที่ทำจากลุงช่วยมาก็คือ เขาใช้ความแน่นของรูในการบีบโคนใบนะครับให้มันแน่นนะอันนั้นน่ะก็เป็นวิธีการล็อกวิธีหนึ่ง นะแต่ในดาบโบราณเราจะไม่เห็นแบบที่บีบให้แน่นเพราะปากฝักอ่ะ มันสึกใบไอ้ปากฝักอ่ะที่เป็นไม้อ่ะมันสึกไปตามกาลเวลาเราเลยไม่รู้ว่ามันแน่นมากแน่นน้อยเป็นเหมือนเดิมตั้งแต่แรกหรือเปล่าแต่ที่แบบนี้เจอเยอะมาก เจอ 3-4 เล่มก็ถือว่าเยอะนะ ที่ดาบเก่าแล้วฝักเดิมแล้วยังล็อกอยู่นะ นี่เห็นไหม ได้ยินเสียงแป๊กนะ โอเคนะครับผ่านไปแล้ว มาดูอีกเล่มหนึ่งเล่มนี้ เล่มนี้ เป็นดาบที่ไหนยังไงนะ เล่มนี้นะที่เก็บอีกเล่ม ฝักเป็นฝักเดิมแต่บูรณะหวายมาแล้วนะแต่ก็ทำได้โอเค หวายที่บูรณะมาขนาด2มิลนะครับ ใหญ่ไป2มิลทำไมถึงว่าใหญ่ไปเล่มนี้สะดุดตาตอนแรกคือด้ามนะ ด้ามหวายละเอียดมาก1มิลโอ้โห ละเอียดสุดเลยเท่าที่มีมานะเล่มนี้หวายละเอียดมาก โอ้โหพอละเอียดมากปุ๊บ เห็นใบแล้วยิ่งชอบใหญ่เลย นะ เดี๋ยวฝักเนี่ยผมมีโอกาสผมจะทำหวายให้เท่ากับด้าม นะเพราะว่ามันจะได้ กลมกลืนกันเพราะเราได้ฝักเดิมแต่หวายเขาทำมาใหม่แต่ใหญ่กว่านะเพราะผมทำได้แบบนี้แต่มันใช้เวลานานมากนะ นานสุดๆเลยนะ เนี่ยเล่มนี้ก็เหมือนกันนะ วิธีการล็อกอย่างที่พูดไปเมื่อกี้ เห็นไหม เนี่ย พอใส่ไปปุ๊บมันจะ เหลื่อมกันนิดนึงนะ แต่กดแบบนี้ปุ๊บมันจะพอดีนะ ข้างล่างกับนี้มันจะสมส่วนกันนี่นะ เล่มนี้นะ ใบยาว22นิ้ว มีโหนกอยู่นิดนึงนะครับเล่มนี้หวายละเอียดด้ามก็ดูแน่นมากเลยด้ามนะ ส้นด้ามมีเหรียญอะไรไม่รู้นะครับแต่เป็นเหรียญติดมาแต่แรกเลยนะ หวายมีการบูรณะมา2เส้นนะก็คิดว่าน่าจะหลุดนะเขา น่าจะหลุดแล้วก็เขาก็ ทำเพิ่มเข้าไปนะก็อันนี้ถือว่าไม่มีปัญหา เล่มนี้สะดุดตาที่ด้ามตอนแรกนะแล้วก็ใบสวยมากนะ ใบเล่มนี้เหมือนใบไม่เคยผ่านการใช้งานมาเลยตรงมากเลยนะ เล่มนี้ทรง โหนกแล้วก็ออกไปทางใบข้าวหน่อย คล้ายๆกุลำปางนะครับแต่เล่มนี้ผมได้มาจากเชียงรายนะครับ ได้มาจากเชียงราย นี่เล่มนี้เป็นสันนูนนะครับสันนูน หนา 8.5 นะครับ ใบดาบ22นิ้ว เป๊ะๆเลย22นิ้วเป๊ะๆนะครับ อันนี้ชมใบดาบใกล้ๆนะ ตีทบหรือเปล่าไม่รู้แต่ไม่ได้ขัดนะครับ คือบางทีมันก็ไม่จำเป็นที่ต้องรู้นะว่าตีทบหรือเปล่าเนี่ยเพราะว่า ผมไม่ได้หลงไหลการตีทบมากถึงขนาดที่ต้องขัดดูทุกเล่มนะก็คือว่าผมชอบผมเก็บแค่นั้นเองผมรู้สึกชอบนะครับ นั่นแหละอันนี้ทรงใบเล่มนี้สวยมากนะครับ ก็เล่มนี้ เล่มนี้ไปถามมา 4-5 คนถามพี่ๆในกลุ่มนะใครอยากรู้ว่าผมถามใครมาบ้างก็ทักมาคุยกันในเฟซแล้วกันนะครับเพราะผมไม่อยากพูดออกสื่อในตรงนี้บางทีอาจจะทำให้เขาเสียหายหรืออะไรเนาะเราไม่พูดดีกว่าพูดชื่อบุคคลที่3นะครับ นี่ ก็มีบางคนบอกว่าเป็นงานของ ไทย ใหญ่นะครับแล้วก็ไทยลื้อแต่เสียงส่วนใหญ่บอกว่าเป็นไทยลื้อนะครับ เขาบอกว่า เขาบอกว่าต้องถอดกันดูผมก็ถอดกันเป็นกันเล็บอันเนี้ยโอ้โหผมถอดกันผม ตอนถอดกลัวด้ามพังมากเลยนะพอถอดแล้วก็ใส่กลับที่เดิมนะเพราะว่าเป็นกันเล็บนะครับกันเล็บ แล้วก็ เสียงส่วนใหญ่ที่เขาบอกมานะ 80% ที่ผมไปถามนะเขาบอกว่าเป็นทางไทยลื้อนะครับ ไทยลื้อก็โอเคงั้นก็ เราก็เคารพเสียงส่วนใหญ่ที่ พวกพี่ๆที่เขามีประสบการณ์เขาบอกมานะครับ โอเคนะอันนี้สำหรับเล่มนี้นะ สวยไหมเล่มนี้สวยมากนะครับ ไหนๆก็ให้ดูแล้วเดี๋ยวมีอีกเล่มหนึ่งอยู่ไหนไม่รู้เนี่ย ไม่ชัวร์ว่าจะขายหรือเปล่า เล่มนี้นะ เล่มนี้มากับชุดที่3นะ เหมือนดาบที่เข้ามามันจะมี3ชุดใช่ไหมชุดแรก10กว่าเล่มมั้ง10เล่มชุดที่2 11ชุดที่3 12เล่มอันนี้มากับชุดที่3นะ ชุด3เล่มนี้ฝักเป็นฝักเดิมนะ ฝักเดิมหวาย ก็หวายเดิมหวายเดิมหมดเลยนะครับ หรืออ๋อบูรณะมาหวายประมาณ 3-4 เส้นบูรณะมาแล้วก็ทาลักใหม่นะทาลักจนทำให้ด้ามกับฝักสีไม่เหมือนกันนะครับ ปากฝักนี่มีโลหะ รัดไว้ก็น่าจะป้องกันการแตกแต่เชือกเดิมนะเล่มนี้ นะครับ เล่มนี้อาจจะเก็บหรืออาจจะขายยังไม่ชัวร์แต่หวายด้ามอะเดิมหมดเลยนะ เล่มนี้เป็นปลายหวายนะครับ ปลายหวาย นะแต่ใบค่อนข้างจะเรียวนะ ที่เหตุผลที่จะเก็บก็เพราะว่าผม เดี๋ยวนะสักครู่นะครับ เหตุผลที่จะเก็บเพราะว่าผมมีอยู่เล่มหนึ่งนะอันนี้ก็สมบูรณ์เหมือนกันนะครับเล่มนี้ยังไม่เคยรีวิวนะ เล่มนี้มันจะมีคอด้ามนี้เขาจะมีแผ่นอะไรไม่แผ่นหนังหรือเปล่าแล้วก็เขาจะมีอักขระติดตรงคอนะ เล่มนี้ก็สมบูรณ์เหมือนกันนะครับหวายเดิมเต็มหมด นะ ที่อยากเก็บก็เพราะว่า มันบังเอิญเหมือนมากนะเคยโชว์ไปคลิปก่อนแล้วเนี่ย ดูใบสิ เหมือนออกจากเตาเดียวกันมาเลยเนี่ยเห็นไหม ด้าม เท่ากันเดะเลย นี่เท่ากันใบ ดู ใบโอ้โห เหมือนก๊อปปี้กันมาเลยนี่เห็นไหม เห็นไหม เนี่ย ถ้าอย่างนี้ถ้าแยกไม่ออกเลยว่าอันไหนเป็นอันไหนใช่ไหมอันไหนที่ผมรีวิวไปเมื่อกี้อย่างนี้นะ จะต่างกันตรงปลายใบนิดเดียวนะเนี่ย แต่เล่มที่ว่าเพิ่งได้มาใหม่เนี่ยจะมีตราเป็นแบบนี้นะ อันนี้จะเก็บไม่เก็บเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงแต่คิดว่าน่าจะเก็บเพราะว่าเอ้ย วันนั้นจะถ่ายรูปลงขายแล้วรู้สึกเสียดายขึ้นมาทันทีเลยนะ ก็มีอีกเล่มหนึ่งนะครับ เป็นดาบคู่ได้เลยเล่มหนึ่งมีตาแต่ไม่มีตา ขนาดด้ามก็เท่ากันเลยโอ้โหเหมือน เขานัดกันทำหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย <laughs> นี่นะขนาดด้ามก็เท่ากันเลยนะขนาดความละเอียดของหวายก็พอกันเลยนะครับ โอเคนะครับแต่เล่มนี้มีถวา เล่มที่เดิมที่ผมมีถวาแบบลำปางนะแต่เล่มนี้ไม่มีนะครับเล่มนี้ไม่มีนะ นี่ ดูปลายดาบก็เกือบจะเหมือนกันนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็โชว์ไปแล้วเนาะกะว่าจะโชว์3เล่มนะที่ไหนได้โชว์ไป5เล่มเลยนะครับ ก็ สำหรับวันนี้ก็หมดละนะครับ ไม่มีอะไรแล้ว เดี๋ยว ขอโชว์เล่มนี้อีกรอบใน3เล่มที่ผมโชว์ตอนแรกผมชอบเล่มนี้ที่สุดนะ เล่มที่หวายละเอียดนี่แหละนะผมชอบใบ นะ ผมชอบใบ นะครับนี่ใบสวยมากโหนกนิดๆนะ ใบนี้กำลังอยากได้อยู่พอดีเลยพออยากได้ปุ๊บมาปั๊บเลยแต่อยากได้ดาบหลวงคอบัวของแท้ยังไม่มาเลยนะ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับก็ เดี๋ยวมีอะไรใหม่มา ก็เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูส่วนดาบที่เข้ามาก็มีมาเรื่อยๆนะอีกสักพักก็จะมีมาอีกนะครับ ก็ สำหรับ นะคนที่ติดตามแล้วก็ต้องขอขอบคุณมากนะครับสำหรับคนที่ เข้ามาดูเฉยก็รบกวนช่วยติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยนะแล้วก็ช่วงโควิดก็ รักษาเนื้อรักษาตัวกันด้วยนะครับอันตรายช่วงนี้นะครับ ก็บางคนก็กลัวนะก็ต้องขอบคุณคนที่กลัวเขาก็จะมีการป้องกันตามมาด้วยแต่คนไม่กลัวก็คือไม่กลัวเลยไม่กลัวอะไรสักอย่างเลยนั่นแหะเป็นปัญหาเลยแหละไอ้พวกไม่กลัวนั่นแหละคือติดขึ้นมาแล้วลำบากชาวบ้านเขานะ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ